มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะจะพาทุกคนขี่รถกายอนุสาวรีย์หรือว่าประตูไชเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะมื้อนี้อากาศดีดีเลยทุกคนเป็นหยังเพราะว่ามื้อคืนนี้เนาะมื้อนี้วันที่ สิบ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่เด้อทุกคน อากาศดีเพราะว่ามื้อคืนฝนตกทั้งคืน ตื่นเช้ามาอากาศเย็นสดชื่นอีหลีทุกคนบ่น่าเชื่อว่าบรรยากาศจะดีดี ขนาดว่าเมื่อก่อน สองสามหลังมื้อหลังหั้นเนาะ โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อน แต่ตอนนี้อากาศเย็นเย็นชื่นใจ อันนี้ก็จะแม่นวงเวียนที่ประตูไชเนาะทุกคนเนาะ ท้องฟ้าในนครหลวงเวียงจันทน์สดใสสุดๆมื้อนี้นะ เพราะหยังฝนหากะตกเช้าเนาะ อุ้ยเป็นเบิ